ขอพาท่านผู้เกียรติพบและสัมผัสกับดาวตลกสูงโปร่งโย่งไชโย ติดตามเรื่องพระเอกน้องนิวรุ่งทิวา
ชมกันไปเรื่อยๆนะครับกับผลงานการแสดงหน้าเวทีกับพวกเราทีมงานโย่งไชโย เราจะเล่นกันไปเรื่อยๆนะครับเล่นจนกว่าเราจะเลิก เลิกเมื่อไหร่สักก็ไม่ได้เล่น พอเราเลิกแล้วเรากลับบ้านไปเราก็ไม่รู้จะทำอะไร เดี๋ยวลงไปแป๊บนึง ชมกันเรื่อยๆครับอย่าเพิ่งหนีไปไหนนานๆจะได้มาเล่น ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจทุกคนทุกท่านครับสละเวลาอันมีค่ามานั่ง ไอ้ที่หาย มึงลำยังไงของมึงละไอ้นิ้ว
วงกว้างหน่อยนึง
ไอ้ที่หายตีนปาดตาเชียวนะ จะฆ่าหัวหน้าตนะซะแล้ว
ก็ตาไม่มองไม่หลบตีนแล้ว
มันจะไปมองยังไงทันแล้ว
เออ
แล้วก็กวาดซะกว้างจังวงมึงเนี่ย
ไม่ได้หรอกลิเกวงกว้าง
กูก็จะไม่ได้มาเล่นซะแล้ว
อะทำไมเลยย่อง
ก็เมื่อวันที่สิบสี่เลือกตั้ง
เลือกตั้ง
สสใช่ไหมเล่า
ครับผม
ไอ้ตำรวจจะจับกูซะแล้ว
ไปออกออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเขาไม่จะจะจะจับทำไมอ่ะ
ก็กูไปถึงหน่วยเลือกตั้ง
ยังไง
เสือกปากหมาไปถามตำรวจ
ถามเขาว่ายังไง
ว่ามีเบอร์ไหนแจกสตังค์กูมั่ง
โอ้ยนี่ มึงนี่เนาะ
แล้วหัวคะแนนก็วิ่งกันให้ไขว่หมด
ขับมอเตอร์ไซค์
ลุงกูเป็นหัวคะแนน
ลุงนึงนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาหากูแต่เช้าเลย
มาแต่เช้า
บอกให้เลือก เบอร์ที่เขาเป็นหัวคะแนนให้
เออ
ให้พันนึง
โอ้ให้พันหนึ่ง
ลุงบัวน้ากูก็มาเหมือนกัน
น้ามาอีกตอน
น้องแม่
ตอนบ่าย
ให้อีกห้าร้อย
อ๋อให้ห้าร้อย
อีกคนสุดท้ายนี่ไม่ใช่ญาติกันแล้วแต่เป็นเพื่อนบ้าน
เออ เพื่อนบ้านกัน
ลำบากใจให้กูกาให้ให้กูลงคะแนนให้
อืม เออให้เท่าไหร่
ให้อีกห้าร้อย
ให้โอ้
กูก็ลำบากใจพูดไม่ได้คายไม่ออก
แล้วทำยังไงอะ
ตัดสินใจรับเงินแม่งหมดสามเบอร์เลย
แล้วมึงรับหมดสามเบอร์แล้วเวลามึงไปลงคะแนนมึงทำไงอะ
กูก็กาแม่งครบหมดสามเบอร์
มึงกาสามเบอร์ก็บัตรเสียสิ
อ้าวเสียมาเรื่องของบัตรแต่กูไม่เสียคำพูด กูคนรักษาคำพูด
มึงกามึงกาเลยกรอบมันบ้าง
บัตร ทำลูกหัวใจซะมั้งมึงก็ถามไม่คิดเนาะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวบัตรเสียสิ
แล้วก็เห็นด่าสวกันจัง
เออ
สวไปทำอะไรผิดเนี่ย
มันทำไมล่ะมันเป็นยังไง
สวเสียงเขาก็ดีนะเนี่ย
เสียงที่นี่มึงเล่นห่างๆคุกมั่งเหอะ
ไปเกี่ยวแล้วก็คุกอ่ะ
เอาสวเนี่ยมึงไปว่าเขาทำไมเล่า
อืมสวกูหมายถึงสวาย
สว
สวายเสียงเขาดีไปว่าเขาทำไมอ่ะ
คุณนึกว่าวุฒิสภา
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะไม่เกี่ยวกับเขา
ใคร จะไปเล่นก็คุกเล่นก็ตารางละ
เออ
นี่ได้นายกใหม่แล้ว
นี่นะเออ
คนใหม่แล้ว
ครับ
นโยบายหลายๆข้อกูไม่สนใจแล้ว
อ่ะแล้วมึงสนใจข้อไหนมึงจะให้เขาแก้ข้อไหน
ช่วยแก้ปัญหาข้อเดียวสำหรับกูที่ขอร้อง
แก้ปัญหาข้อเดียวเลยข้อไหนมึงบอกเขาไปเลย
และอีกสี่ปีจะเลือกตั้งใหม่ถ้าทำถูกใจกูนะ
เออ
ทำให้กูได้ข้อนี้นะเดี๋ยวกูเลือกให้เลย
เออ เดี๋ยวเลือกต่อเดี๋ยวเลือกต่ออ่ะข้อไหนเดี๋ยวมึงบอกไปเลย
ใช่ ไอ้หวยอั้นเนี่ยทำไมอั้นเยอะจัง อันน้อยๆได้ไหมมึงช่วยบอกนายกคนใหม่ได้ไหม
มัน
อันถ้ากูจำไม่ได้อ่ะ แล้วอันออกซะด้วย
อันนั้นนะตี
แล้วไอ้ที่กูชอบกูจะซื้อกูก็ซื้อไม่ได้มันอั้นซะแล้วก็ไม่ได้ซื้อ
ก็มาจ่ายครึ่งเดียวซะแล้ว
แล้วฝากบอกพนักงานกองสลากด้วย
ทำไม
โดยเฉพาะคนที่หมุนลูกล้อเสี่ยงโชคอ่ะ
คนที่หมุนเนี่ยนะเป็นไง
เดือนนึงทำงานแค่สองครั้ง
สองครั้งวันที่หนึ่งวันที่สิบหก
ช่วยมีแรงหมุนให้มันแรงๆหน่อยเถอะ
ทำไมแล้วมันไม่มีแรงหมุนหรือไง
ก็งวดที่แล้วศูนย์หนึ่งเก้า
เออ
งวดนี้เก้าศูนย์สาม
ก็
ไม่ได้ไปไหนไกลเลยอ่ะ
เอ๊ะมันก็หมุนแล้วเลขมันเป็นแบบนั้น
เดือนนึงทำงานสองหนไม่มีแรงหมุนดูสินะ
สงสัยก่อนเข้าทำงานไม่กินข้าวแล้วมั้ง
ใช่งวดหน้าออกห้าห้างวดนี้ล่างออกเก้าเก้า
เออ
งวดหน้าห้าห้าแน่นอนเพราะคนดูที่นี่ให้หวยกู
คนไหนให้หวยห้าห้า
นี่ไงเจ้าคนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เขาเหยียดตีนมาหากูอย่างเงี้ยห้าห้า
เขาเมื่อย
เมื่อยไง
อืม
เมื่อยหรือเกลียดกูก็ไม่รู้ หันตีนมาหากูอ่ะ
เกลียดก็จะมานั่งดูทำไมล่ะ
ไงก็หันตีนมันยังใครจะไปรู้ล่ะ
เออ
อ่ะทำมาหากินกันพวกเราชาวคณะ เล่นไปเรื่อยๆ ไม่มีเวลาเลิก เพราะเลิกแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร คนดูที่นี่เขานั่งดูลิเกเหมือนไม่ถูกกันเนาะ
มัน
ไอ้จ่อมไอ้จ่ำยังไงชอบคนเขารู้ป่ะว่ามีลิเกอะ
ทำไม รู้รู้ถึงมานี่ไง
รู้ว่ามีคณะกูเลยไม่มาดูกันมั้ง
มาเขาต้องตามมาดูโย่งอยู่แล้ว
ไง
เออ
ชื่ออะไรบอกเขาไป
ยังไม่ได้ร้องขอร้องนิดนิดนึงอะ
เอาไง